ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆแล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับ วันนี้ครับเป็นเรื่องของผู้เสียหายนะครับเขาถูกรถแท็กซี่เนี่ยชนนะครับพอเขาเกิด ถูกรถแท็กซี่ชนนะครับเวลาเขามายื่นฟ้องคดีนะครับเขาเนี่ยไม่ได้ฟ้องคนขับเนี่ยเป็นจำเลยที่หนึ่งแต่เพียงผู้เดียวนะครับรถแท็กซี่โดยทั่วไปนะครับเขาก็จะมีเครื่องหมายสัญลักษณ์เนี่ยติดอยู่ข้างรถนะครับเวลาเขายื่นฟ้องคดีเนี่ยเขาต้องฟ้องสหกรณ์หรือว่าบริษัทห้างร้านเนี่ยที่มีเครื่องหมายติดอยู่ผู้คนโดยทั่วไปเนี่ยเข้าใจได้โดยสุจริตนะครับว่า รถคันนี้เป็นของสหกรณ์หรือของบริษัทอะไรกฎหมายเนี่ยเขาก็เลยวางหลักออกมาว่าให้สามารถเนี่ยฟ้องบังคับเนี่ยเอากับสหกรณ์หรือว่าบริษัทห้างร้านชื่อที่มีติดอยู่ข้างรถนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าสมมุติเกิดว่าข้อเท็จจริงในคดีนี้เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยจะมีคำวินิจฉัยว่าอย่างไรแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับเราเข้าไปดูหลักกฎหมายก่อนนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาจะวางหลักเอาไว้เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรับผิดเพื่อละเมิดนะครับเวลาเกิดเหตุละเมิดขึ้นมานะครับมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ นะครับเขาวางหลักเอาไว้เลยว่าผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นอันนี้ครับเป็นหลักกฎหมายนะครับเกี่ยวกับความรับผิดเพื่อละเมิดเลยนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเวลาลูกจ้างเนี่ยไปกระทำละเมิดในทางการที่จ้างเนี่ยนายจ้างเนี่ยต้องร่วมรับผิดอย่างไรนะครับแต่คดีเนี่ยเขาไม่ได้เป็นนายจ้างลูกจ้างกันนะครับแต่กฎหมายเนี่ยเขาวางหลักเอาไว้ที่มาตรา สี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาวางหลักเอาไว้ว่าอย่างนี้นะครับ นายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างเนี่ยได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้น คดีเนี่ยครับอย่างที่ทนายอ้อนำเรียนนะครับเขาไม่ได้เป็นนายจ้างลูกจ้างกันแต่เป็นเรื่องของตัวการเนี่ยนะครับต้องรับผิดกับตัวแทนเนี่ยนะครับในผลแห่งละเมิดประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาวางหลักเอาไว้ที่มาตรา สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับเขาวางหลักเอาไว้อย่างนี้นะครับบทบัญญัติในมาตราทั้งสองก่อนนั้นท่านให้ใช้บังคับแก่ตัวการและตัวแทนด้วยโดยอนุโลม คดีเนี่ยครับเป็นเรื่องของตัวการตัวแทน แล้วก็คดีเนี่ยนะครับก็จะมีประมวลกฎหมายแพ่งนะครับในมาตรา แปดร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับเกี่ยวกับเรื่องตัวแทนเชิดในมาตรา แปดร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับเขาวางหลักเอาไว้อย่างนี้นะครับบุคคลผู้ใดเชิดบุคคลอีกคนหนึ่งออกแสดงเป็นตัวแทนของตนก็ดีรู้แล้วยอมให้บุคคลอีกคนหนึ่งเชิดตัวเขาเองออกแสดงเป็นตัวแทนของตนก็ดี ท่านว่าบุคคลผู้นั้นจะต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกผู้สุจริตเสมือนว่าบุคคลอีกคนหนึ่งนั้นเป็นตัวแทนของตนนะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยที่สองเนี่ยเป็นสหกรณ์จำกัด ที่จดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์มีวัตถุประสงค์เนี่ยในการเดินรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารนะครับจำเลยที่สองนะครับ ยอมให้จำเลยที่หนึ่งเนี่ยนำรถแท็กซี่ของตนเนี่ยวิ่งรับคนโดยสารเนี่ยโดยมีเครื่องหมายของจำเลยที่สองนะครับติดไว้ที่ข้างรถทั้งสองข้างแสดงให้บุคคลทั่วไปเนี่ยเข้าใจว่าจำเลยที่หนึ่งนะครับเป็นตัวแทนของจำเลยที่สองในการวิ่งรับคนโดยสารตามวัตถุประสงค์ของจำเลยที่สองนะครับถือได้ว่าจำเลยที่สองเนี่ยได้เชิดให้จำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นตัวแทนของตนเมื่อจำเลยที่หนึ่งนะครับได้ขับรถแท็กซี่โดยประมาทชนรถยนต์โจทก์เนี่ยเสียหายอันเป็นการกระทำละเมิดจำเลยที่สองนะครับซึ่งเป็นสหกรณ์นะครับจึงต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่หนึ่งในผลแห่งละเมิดด้วยเนี่ยครับคดีเนี่ยครับจำเลยที่หนึ่งนะครับเขาเนี่ยเอารถเนี่ยมาวิ่งในนามสหกรณ์นะครับแล้วก็สหกรณ์เนี่ยก็ยินยอมนะครับให้จำเลยที่หนึ่งเนี่ย ใช้ตาสัญลักษณ์เนี่ยของสหกรณ์เนี่ยติดไว้ที่ข้างรถทั้งสองข้างเลยนะครับคดีเนี่ยครับผู้เสียหายนะครับเขามายื่นฟ้องเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผู้เสียหายในคดีเนี่ยนะครับเขามายื่นฟ้องว่าอย่างไรโจทก์เนี่ยฟ้องว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นลูกจ้างหรือเป็นตัวแทนของจำเลยที่สองซึ่งเป็นนิติบุคคลประเภทสหกรณ์นะครับบริการได้ขับรถเนี่ยโดยประมาทชนรถยนต์ของโจทก์ทำให้รถยนต์ของโจทก์เนี่ยเสียหายนะครับขอให้บังคับจำเลยทั้งสองเนี่ยร่วมกันชำระเงินเนี่ยจำนวน เจ็ด หมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบสาม บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับในอัตราร้อยละเจ็ดครึ่งต่อปีนับตั้งแต่วันละเมิดจนถึงวันฟ้องแก่โจทก์ ขณะเดียวกันนะครับพอโจทก์ยื่นฟ้องแล้วเนี่ยจำเลยที่หนึ่งนะครับขาดนัดยื่นคำให้การ นะครับส่วนจำเลยที่สองนะครับซึ่งเป็นสหกรณ์เนี่ย ให้การว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยมิได้เป็นตัวแทนหรือลูกจ้างของจำเลยที่สอง จำเลยที่สองเนี่ยเป็นสหกรณ์ในรูปแบบให้บุคคลภายนอกเนี่ยเช่ารถแท็กซี่รายวันนะครับได้รับผลประโยชน์ตอบแทนเนี่ยในรูปค่าเช่าโจทก์เนี่ยเป็นฝ่ายประมาท ขอให้ยกฟ้องนะครับคดีเนี่ยครับ จำเลยที่สองเนี่ยซึ่งเป็นสหกรณ์เนี่ยเขาก็มา ให้การต่อสู้คดีนะครับเขาบอกว่าเขาเป็นในรูปสหกรณ์เขาให้คนอื่นเนี่ยนะครับเช่ารถรายวันเขาเนี่ยขอให้ศาลเนี่ยยกฟ้องนะครับคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิจารณาจากคำฟ้องและคำให้การเนี่ยแล้วก็จากการสืบพยานกันแล้วนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษาเนี่ยให้จำเลยทั้งสองเนี่ยร่วมกันชำระเงินเนี่ยให้แก่โจทก์นะครับจำนวน สี่หมื่นสี่พันแปดสิบสาม บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะครับนับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ คดีนี้ครับศาลตัดสินมานะครับพิพากษาให้จำเลยทั้งสองเนี่ยร่วมกันชำระเงินเลยจำเลยที่สองเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับจำเลยที่สองเนี่ยอุทธรณ์นะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านพิพากษายืนนะครับต่อมาครับโดนไปสองศาลแล้วนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยก็พิพากษาให้ชำระจำเลยที่หนึ่งเนี่ยโดนสองศาลเลยจำเลยที่สองนะครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาทั้งสองศาลนะครับจำเลยที่สองเนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมานะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าโจทก์เนี่ยมีตัวโจทก์มาเบิกความว่ารถแท็กซี่ที่จำเลยที่หนึ่งขับมาในวันเกิดเหตุมีเครื่องหมายของจำเลยที่สองเนี่ยติดไว้ที่ข้างรถทั้งสองข้าง จำเลยที่หนึ่งนะครับขับรถแท็กซี่คันดังกล่าวเนี่ยรับส่งคนโดยสารเนี่ย ทางการตัวแทนของจำเลยที่สองเพื่อประโยชน์ของจำเลยทั้งสองร่วมกันปรากฏว่าจำเลยที่สองนะครับเป็นสหกรณ์จำกัดที่จดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์แล้วมีวัตถุประสงค์เนี่ยในการเดินรถรับจ้างบรรทุกคนโดยสารนะครับจำเลยที่สองเนี่ยยอมให้จำเลยที่หนึ่งเนี่ยนำรถแท็กซี่ของตนเนี่ยออกวิ่งรับคนโดยสารโดยมีเครื่องหมายของจำเลยที่สองนะครับติดไว้ที่ข้างรถทั้งสองข้างแสดงให้บุคคลทั่วไปเนี่ยเข้าใจได้ว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นตัวแทนของจำเลยที่สองในการวิ่งรับคนโดยสารตามวัตถุประสงค์ของจำเลยที่สองนะครับถือได้ว่าจำเลยที่สองเนี่ย เชิดให้จำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นตัวแทนของตน ที่จำเลยที่สองฎีกาว่าจำเลยที่สองเนี่ยได้ให้จำเลยที่หนึ่งเนี่ยเช่ารถแท็กซี่คันดังกล่าวไปเนี่ยจึงไม่น่าเชื่อจำเลยที่สองเนี่ยต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกผู้สุจริตนะครับเสมือนว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นตัวแทนของตนเมื่อจำเลยที่หนึ่งเนี่ยได้ขับรถแท็กซี่โดยประมาทชนรถยนต์ของโจทก์เสียหายนะครับอันเป็นการทำละเมิดจำเลยที่สองเนี่ยจึงต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่หนึ่งในผลแห่งละเมิดด้วยศาลฎีกาท่านพิพากษายืนนะครับคดีเนี่ยครับทั้งสามศาลเนี่ยนะครับที่จำเลยที่สองเนี่ยฎีกาขึ้นมานะครับศาลเนี่ยท่านตัดสินเลยว่าการที่สหกรณ์เนี่ยนะครับแท็กซี่เนี่ยยินยอมนะครับให้คนเนี่ยที่เขาเอารถมาวิ่งร่วมนะครับแล้วก็ใช้ตาสัญลักษณ์เนี่ยนะครับของสหกรณ์เนี่ย เวลาเกิดเหตุนะครับเขาถือว่าสหกรณ์เนี่ยนะครับจำเลยที่สองในคดีเนี่ยเชิดนะครับเชิดให้จำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นตัวแทนของตนเนี่ยนะครับเวลาเกิดเหตุละเมิดขึ้นมาเนี่ยนะครับจำเลยที่สองเนี่ยซึ่งยินยอมให้เขาเนี่ยเอาใช้ตาสัญลักษณ์เนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยจำเลยเนี่ยจะปฏิเสธความรับผิดไม่ได้เลยถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ เก้าสี่สี่ทับสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยเห็นว่ารายการเนี่ยเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์นะครับเกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเนี่ยทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเนี่ยมาณที่นี้นะครับเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ถูกรถชนนะครับประสบอุบัติเหตุถูกรถชนแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรเนี่ยหรือว่าคดีของท่านเนี่ยไม่มีความคืบหน้าคู่กรณีที่ขับรถมาชนท่านเนี่ยเพิกเฉยเลยนะครับท่านเนี่ยสามารถติดต่อมาเนี่ยกับทีมงานทนายอ้อได้เลยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำท่านเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้รู้ถึงสิทธิ์นะครับว่าท่านเนี่ยจะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรแล้วก็สำหรับคนที่ขับรถไปชนเขาอะนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะครับท่านต้องรีบเลยนะครับรีบเข้าไปดูแลคนเจ็บเลยนะครับถ้าสมมุติเกิดว่าท่านรู้ว่าท่านเป็นฝ่ายผิดแล้วท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาเขาเลยนะครับบางคนเนี่ยพักรักษาตัวนะครับ สามเดือนหกเดือนนะครับบางคนเนี่ยเป็นปีนะครับถึงหายแล้วเนี่ยก็กลับมาใช้ชีวิตเนี่ยไม่ได้ดังเดิมนะครับถ้ารู้ว่าเราเป็นฝ่ายผิดนะครับเราต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาเขาเลยนะครับในฐานะเพื่อนมนุษย์นะครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งคนที่ถูกรถชนเองก็ดีหรือว่าคนที่ขับรถไปชนเขาก็ดีนะครับอยากให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยเร็ววันนะครับสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับอยากให้ท่านเนี่ยเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับแล้วก็มีน้ำใจนะครับให้กับเพื่อนร่วมทางของเราวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเนี่ยดูรายการของเราวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ